สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัญชลีศรีสุขใสค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงนะคะ เป็นครูผู้สอนประจำศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะ สังกัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้มานำเสนอขั้นตอนการผลิตสื่อ ชื่อสื่อ มาเรียนรู้การบวกเลขกันเถอะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. ช่วยฝึกทักษะด้านวิชาการ เรื่องตัวเลขและการบวกเลขนะคะ 2. ช่วยฝึกทักษะการเรียนรู้ของสมอง อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ 1 เลยก็คือ ตัวเลขที่เราปริ้นมา ก็จะ เป็นเหมือนโจทย์คล้ายๆโจทย์นะคะ อันนี้ 2 ก็คือ เป็นผลลัพธ์ของการบวกเลขนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไม้ไอติมค่ะ ต่อไปนะคะ กรรไกรค่ะ ไปเป็นคัตเตอร์ค่ะ กาวสองหน้า กระดาษเคลือบนะคะ ปืนกาวค่ะ กระดาษสี สุดท้ายเลยนะคะ เป็น กล่องกระดาษนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการตัด รูป ที่เราปริ้นมา พอเราตัด มามันก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปมันจะมี2อันนะคะ เราจะตัดทั้งโจทย์และคำตอบนะคะ ในเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการนำภาพที่เราตัดเนี่ยไปใส่ในแผ่นเคลือบนะคะ เพื่อที่จะทำการเคลือบเป็นการถนอมสื่อไม่ให้ฉีกขาดง่ายนะคะ ถ้าท่านผู้ปกครองที่ไม่มีเครื่องเคลือบก็สามารถใช้เตารีดรีด แทนได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปใส่ในเครื่องเคลือบนะคะ พอเราเคลือบเสร็จแล้วเราก็ตัดออกมาตามรูปสัตว์ที่เรา ใส่เข้าไปในแผ่นแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการห่อลังกระดาษนะคะ ห่อให้เพื่อที่ จะให้สวยงาม ไม่ได้ ห่อเสร็จ ทำการห่อให้เรียบร้อยนะคะ ห่อเสร็จแล้ว ห่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำเอาที่เราเคลือบอะค่ะ ไปติดกับไม้ไอติม โดยใช้ปืนกาวนะคะ ยิงตรงไม้ไอติมอะค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ครูทำตัวอย่างไว้หลายๆอันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ส่วนคำตอบนะคะ เราจะเอาไปติดตรงกระดาษลัง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการเจาะรูเพื่อที่เราจะเอา โจทย์ที่ตรงกับคำตอบอะค่ะ ไปเสียบนะคะ สมมติว่า 13 บวก 5 ได้เท่าไหร่ ได้ 5 เราก็ได้ 18 นะคะ เราก็จะเอาไปเสียบตรงช่องเลข 18 ก็ขอจบการนำเสนอการผลิตสื่อเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ